คุณยายหอมจวนป่วยเป็นโรคหัวใจเลือดไม่ดีไปหาหมอมาหลายที่ก็ไม่ดีขึ้น จนมีคนมาแนะนำให้ลองใช้ แอสต้าเอ็กซ์ ผลปรากฏว่าสุขภาพดีขึ้นมาก
ชื่อนางหอมจวนศรีตั้งค่ะ แล้วอยู่จังหวัดปราจีนอำเภอกบิน อยู่บ้านเมืองหลีค่ะ เป็นโรคเอหัวใจ เลือดไม่ดี แล้วจะไปผ่าเขา หมอก็ว่าเอ้ยไม่ต้องผ่าเลือดไม่มี จะผ่าหมอก็ไม่ผ่า ถ้าไม่ผ่าก็ตายบนเตียงเลยสิคะ ไม่ต้องผ่าอยู่ไปอย่างนี้แหละค่ะ ก็เลยหมอก็ให้ เลือดไปสองถุงแล้วก็ให้เลือดไม่ดีขึ้นนะคะตัวซีด แล้วคนอื่นเขาก็แนะนำว่าเออยาตัวนี้มันดีนะก็เลยให้เขาเอามาให้มาให้ดูกันแล้ว ก็ทานไปนอนหลับก็นอนลึกค่ะระบายก็ระบายดี มันก็เดินไม่ได้ค่ะ มันก็เดินไม่ได้ มันก็เดิน ไม่ไม่สะดวกนะคะ ไม่เหมือนกินยา เพื่อนเพื่อนบ้านบอกเออกินยาตัวนี้นะมันดีนะเลยก็มาลองดูมาลองดูมันก็ได้ผลจริงๆก็เลยเอามาประจำ กินไปได้ปีหนึ่งปีสองจะเข้าแล้วค่ะเนี่ยก็อาการดีแต่ก่อนนี่ก็เดี๋ยวเป็นนั่นเป็นนี่บอกเออมันเป็นโรค มะเร็งหรือเปล่าแล้วก็มาส่องกล้องส่องกล้องหมอบอกว่าไม่มีอะไรมีมีเลือดซีดมันเลือดจางอย่างเดียวค่ะเดินไม่ได้มันปวดขามั่งอะไรมั่งมันไม่แข็งแรงในในร่างกายเนี่ยไม่สะดวกเลยค่ะเดินไม่ค่อยไหวเลยเดินก้าวสองก้าวมันก็หมดแรงแล้ว กินอันนี้ก็ดีขึ้นว่าเออแข็งแรงเลือดก็มีที่แรกไปก็ได้ยี่สิบเอาไปที่สองกันยี่สิบเก้ายี่สิบแปดไปแล้วผลเลือดหมอก็บอกเข้มข้นขึ้นแล้วค่ะ ก็กินไปเรื่อยๆคนอื่นก็แนะนำให้คนอื่นกินเขาบอกมันแพงแพง เขาก็เลยไม่กินคนอื่นเขากินอยู่ก็มีเหมือนกัน ก็เลยบอกโอ้ยเสื้อผ้าแพงมันก็ดีมียี่ห้อเขาก็ดีก็เล่าให้เขาฟัง บอกผ้ามียี่ห้อมันก็ใส่ได้นานถ้ามันดีมันก็ไม่นานอันนี้ยาดีเขาทำไม่ให้ดี มันกินแล้วก็ได้ผล คนที่ป่วยเป็นโรคไอ้ โรคเกาต์อย่างมันที่แรกก็เป็นมันไอ้เบาหวานเบาหวานความดันก็ตามมาหัวใจก็ตามมาไปทำบำรุงหัวใจ เออก็ไม่ไม่สะดวกไม่ดีขึ้นนะพอมาแต่พานได้ยานี้ละมันก็ดีขึ้นสะดวกขึ้นอะไรทุกอย่างได้ทุกอย่างเลือดผลเลือดก็ได้ดี จะไปพาผ่าก็หมอก็บอกว่าโอ้ยอย่าไปผ่าเลยตาผ่าก็ตายบนเตียงเลยล่ะไม่ต้องผ่าหมอก็ว่า ก็เลยทานยาตัวนี้เลยมันดีขึ้นเลือดก็ไม่ได้ให้อะไรก็ไม่ได้ให้แต่ก่อนเลือดให้ทุกเดือนก็มีไม่ได้ผลไม่มีเลือดเลยหน้าก็ตัวซีดตัวอะไรไปหมอว่าดีขึ้นแล้วค่ะ ดีขึ้นบอกว่าทำอะไรมา ก็ไม่บอกไม่บอกหมอกลัวหมอ ว่าเอาเลยไม่บอกหมอ เอออยากให้คนทั้งบ้านแม่ กินยาตัวนี้มันดีขึ้นนะใครก็ไม่เชื่อก็ลองดูลองดูว่ามันดีหรือไม่ดีลองกดลองตัวเองถึงจะรู้ว่าดีไม่ดีต้องลองตัวเองนะ